ส่องความเคลื่อนไหวล่าสุด แพตตี้และแดน ตอกย้ำความรักสั่นคลอน เป็นคู่รักที่จูงมือคบหาดูใจกันมายาวนาน สำหรับแพตตี้ อังศุมาลิน กับแดนวรเวช ซึ่งเราได้เห็นโมเมนต์ที่น่ารักและอบอุ่นของพวกเขาอยู่เป็นประจำ แต่จู่ๆก็มีเรื่องราวที่ถูกจับตามองเป็นพิเศษ ด้วยที่ห่างหายจากโซเชียล ไม่มีการโพสต์คลิปหรือรูปภาพ โพสต์ถึงกันแบบแต่ก่อน จนหลายคนสงสัยว่าความรักสั่นคลอนหรือไม่จนกระทั่งแพตตี้ได้ออกมาพูดถึงประเด็นนี้แล้วว่าความรักปกติดี ตอนที่มีข่าวยังไม่ได้คุยกัน แต่มีคนอื่นส่งมาให้ดูว่าถูกจับตามอง และถูกถามว่าเลิกกันจริงไหม ซึ่งตอนนี้หนุ่มแดนยุ่งๆเรื่องทำหนัง บวกกับโควิดทำให้ไม่ค่อยได้เจอกัน แต่ก็คุยกันปกติเหมือนเดิม ล่าสุดทั้งคู่ถูกจับตามองอีกครั้ง ถึงแม้สาวแพตตี้จะออกมาเคลียร์สถานะความสัมพันธ์นี้แล้ว แต่ในวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาหมาดๆ อินสตาแกรมของทั้งคู่นั้นนิ่งมาก ไม่มีการโพสต์ถึงกันทำให้ใครหลายคนรู้สึกว่าการเงียบแบบนี้เหมือนยิ่งตอกย้ำความสัมพันธ์เริ่มสั่นคลอน โดยทางด้านอินสตาแกรมของแพตตี้มีการเคลื่อนไหวล่าสุดก็คือวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ หกสี่ วันตรุษจีน แต่ก็ไม่มีการไลค์หรือคอมเมนต์จากแฟนหนุ่มเลยแม้แต่นิดเดียว ส่วนทางด้านอินสตาแกรมของหนุ่มแดนวรเวชยังคงค้างการอัปเดตไว้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม หกสามงานนี้แฟนๆ จึงอดหวั่นใจไม่ได้เข้าไปคอมเมนต์ถามไถ่กันอย่างเป็นห่วง และได้แต่ภาวนาว่าขอให้ข่าวลือดังกล่าวไม่ใช่ความจริง พร้อมกับตั้งหน้าตั้งตารอรูปคู่สุดหวานจากแดนแพตตี้ เพื่อสยบข่าวลือทุกอย่างให้ได้โล่งอกโล่งใจกันอีกครั้ง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ